สำหรับท่านที่สอบถามเรื่องของเงื่อนไขการผ่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเปิดโค้ดนะคะเดี๋ยวบิวอธิบายคร่าวๆเนาะ อันดับแรกเลย ส่งงานผ่อนกับ อารีเกเตอร์ ได้สูงสุด 10 งวด มันจะมีตารางผ่อนอยู่ค่ะอันนี้คือตารางผ่อนเนาะว่ารถประเภทไหนป.1 ถึงป.1 2 3 4 5 เนี่ยรถแต่ละประเภทเนี่ยผ่อนได้เท่าไหร่ก็ตามตารางนี้เนาะที่น้องบิวแปะ ต่อมาค่ะเรื่องที่ดีที่สุดเลยของ อารีเกเตอร์ ก็คือส่งเคสผ่อนไม่หักได้รับค่าคอมเต็ม เหมือนกับเราส่งเงินสดในเมื่อได้รับค่าคอมเต็มได้ตอนไหนได้เมื่อจบงวดที่ 4 และค่าคอมจะเข้าในเดือนที่ 5 ค่ะ ทุกวันที่ 15 และ 25 ประเด็นต่อมาลูกค้าเลยดิวได้กี่วันลูกค้าเลยดิวได้ทั้งหมด 15 วัน ที่สำคัญไม่มีค่าปรับ เป็นโบรกที่อารมณ์อร่วยยืดหยุ่นให้ลูกค้ามากที่สุดแล้ว ส่วนใครที่เคยได้ข้อมูลเป็นอย่างอื่นมา ตอบตรงนี้เลยว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เลยดิวได้ 15 วัน ไม่มีค่าปรับ เอกสารที่ใช้ในการแจ้งเงินผ่อนนะคะ แจ้งเคสเงินผ่อนบัตรประชาชน 1 ใบเขียนว่า ยืนยันผ่อนชำระกับ อารีเกเตอร์ ลงชื่อสำเนาถูกต้องนะคะ ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์แนบในระบบได้เลยแค่นั้นค่ะ แค่นั้นเลยจริง เมื่อแจ้งงานผ่านงานอนุมัติอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีเอกสารผ่อน 2 แผ่นออกมาจากระบบ ให้เราเนี่ยส่งให้ลูกค้า ให้ลูกค้านำไปปริ้นแล้วก็เซ็นเอกสารผ่อน 2 แผ่น ถ่ายรูปส่งไลน์กลับมาให้เราแนบเข้าระบบ เป็นอันจบงานค่ะน้องบิวจะบอกว่าแจ้งงานเงินผ่อนที่นี่ง่ายมาก ขั้นตอนการทำงานคือแบบสะดวกรวดเร็วง่าย ต่อมามีคำถามว่า แล้วงวดต่อไปพี่ต้องตามลูกค้าเองไหมตอบว่ามีทีม call center ตามค่างวดเอง แต่ถ้าทีม call center ติดต่อลูกค้าไม่ได้ลูกค้าไม่จ่ายหรือประการใดเนาะ เขาก็จะส่งเป็นข้อความใน LINE Alligator Service มาเตือนเราเนาะคนขายว่าลูกค้าของท่านเนี่ยรายนี้จะต้องชำระภายในงวดที่เท่าไหร่ภายในวันที่เท่าไหร่นะคะ เราในฐานะคนขาย เราก็ต้องทำหน้าที่ไปตามลูกค้าของเรา ถ้าทีม call center ทีมบริษัทตามแล้วตามไม่ได้เราก็ต้องตามค่ะ แต่เบื้องต้นแต่ละเดือนเขาจะมี SMS ส่งไปให้ลูกค้า เขาจะมีทีมโทรไปแจ้งเตือนค่างวดลูกค้า ถ้าลูกค้าเลยดิวนะเขาก็จะโทร แต่ถ้าลูกค้าไม่เลยดิวเขาก็ไม่ได้โทรตามค่ะ เมื่อลูกค้าชำระค่างวดแต่ละงวดแล้ว มันจะมี SMS เด้งไปหาลูกค้าว่า ขอบคุณลูกค้าที่ชำระค่างวดพร้อมกับใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ทาง SMS ไปให้ลูกค้าทันทีที่ลูกค้ากดลิงก์ใบเสร็จมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยให้ลูกค้า อันนั้นคือ 1 ทาง และอีกหนึ่งทางก็คือจะเป็นทางปนเนาะส่งไปรษณีย์ส่งไปให้ลูกค้าที่บ้านด้วยค่ะ ประเด็นต่อมา แจ้งงานแล้วเคลมได้เลยไหม เคลมได้เลยค่ะ ตอบว่าเคลมได้เลย เคลมส่วนเคลมผ่อนส่วนผ่อนไม่ต้องปิดยอดทั้งหมด ลูกค้าที่แจ้งงานป.1 แบบผ่อนไม่ว่าปใดก็แล้วแต่เนาะแบบผ่อนเคลมส่วนเคลมผ่อนส่วนผ่อนท่านไม่ต้องปิดยอดทั้งหมดมา ท่านก็นำรถเข้าซ่อมปกติแล้วค่างวดของการ ผ่อนเบี้ยประกันท่านก็ผ่อนไปตามปกติค่ะ เอกสารกรมธรรม์ได้ตัวจริงเลยไหมหรือว่าได้สำเนา ตอบว่าเอกสารได้ตัวจริงไปเลยค่ะ ภายใน 7-14 วันหลังที่เราแจ้งงานลงระบบปุ๊บงานอนุมัติปุ๊บรอ 7-14 วัน อารีเกเตอร์ จะส่งกรมธรรม์ตัวจริงให้กับลูกค้าเลย ไม่ต้องเอาสำเนาไปถือได้ตัวจริงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆให้พี่ๆหลายท่านที่กำลังตัดสินใจนะคะ ว่าจะเปิดงานจะเปิดกับโค้ดกับ อารีเกเตอร์ ดีไหม เปิดโค้ดกับ อารีเกเตอร์ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะคุณพี่ และก็หลังจากเปิดโค้ดภายในระยะเวลา 15 วัน ถ้ามีการแจ้งงานป.1 รับ gift voucher 500 บาท และใครที่บอกว่าเปิดโค้ดมีค่าใช้จ่ายอันนั้นไม่จริงค่ะ ลองดูนะคะ เพื่อที่จะเป็นโอกาสทางธุรกิจให้กับตัวเราเองในการขายงาน เผื่อลูกค้าอยากทำแบ่งจ่ายแล้วเราก็สามารถที่จะปิดงานได้ งานก็ไม่หลุดจากมือเป็นโอกาสทางธุรกิจให้เรามากยิ่งขึ้น น้องบิวยินดีเป็นที่ปรึกษายินดีเป็นคนที่คอยช่วยดูแลงาน คอยช่วยให้คำแนะนำในการใช้ระบบในการติดต่อประสานงานกับ พี่ๆที่ต้องการเข้ามาเปิดโค้ดเนาะอยู่ทีมน้องบิวกับด้านในบางครั้งเราเข้ามาแล้วเรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงเราอาจจะติดปัญหายินดีดูแลนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ค่ะก็หวังใจว่าจะได้รับการตอบรับนะคะ จากพี่ๆหลายคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าฉันจะเปิดดีหรือฉันจะไม่เปิดดีนะคะ